ปั้นทำยังไงเหรอแฟนคลับถึงได้เปย์ปั้นเยอะขนาดเนี้ย
ซีซั่นนี้ฉาก เอ็น ซี มันจะไม่เยอะไปหน่อยเหรอคะคุณพิพัฒน์
ถามจริงไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
มันแค่เซ็กบอ
ไหวปะไม่ไหวพี่เลื่อนได้นะ
ไม่เป็นไรเลยครับผมทำได้ครับ มึงเคยอ่านไหมที่คนเขาด่าว่าซีรีส์มึงอ่ะห่วย
สรุปนี่เซ็กการแสดง
ถามจริงๆเหอะว่าคุณอยากกดไลค์อยาก service แฟนคลับอะไรขนาดนั้นวะ
กูดูแลมึงกูชมมึงทุกอย่างที่กูทำอ่ะทำจากตัวกูหมดอ่ะ
ถ้าคุณมีสมองจริงก็หัดคิดบ้างดิ คุณคิดว่าคุณจะเป็นคู่จิ้นไปตลอดชีวิตเลยเหรอ
มึงแคร์ชิบหายเลยคนในเน็ตนั่นน่ะ มึงแคร์ตัวเองบ้างไหม
คือเราแค่เหนื่อยแล้วอะรู้สึกเหมือนเราทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
อย่าเก็บมันเอาไว้ ร้องมาไม่ต้องอาย มันอาจทำให้ใจ
พอเรา service เราก็โดนด่า พอเราไม่ service เราก็โดนด่า
เรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมา
ถ้าเราหยุดแค่นี้มันจะเป็นยังไงวะ
แล้วการเป็นคู่จิ้นเขาอยากให้กูเป็นแบบไหนวะ